สวัสดีค่ะนักลงทุนคะกลับมาในช่วงนี้ในช่วงวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมนะคะช่วงแรก 10 นาฬิกาเศษๆตรงนี้นะคะเราก็ไปพูดคุยกันทุกวันจันทร์กับคุณธวัชชัยทองดีนั่นเองนะคะหรือว่าคุณต้องนะคะจากด้านบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นะคะค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับ
ทักทายยังฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ใช่ไหว้เจ้านะ
<laughs>
<laughs> ไหว้นักลงทุน
ครับ
ก็เป็นไงบ้างตลาดเมื่อเช้ามันฟุบไปเกือบหลุด 1,550
ก็พอหลุด 1550 นะครับ อย่างที่บอกมาตลอดว่า
ค่ะ
มันจะเป็นจุดที่แบบผมไม่เอาละตลาด คือถ้าหลุดมาเนี่ยยังไงก็ต้องมี short พี่ม่อน นะครับแล้วก็ถ้ากลับไปยืนไม่ได้นะครับ พอเดี๋ยวเฟดวันที่วันพุธเนี่ยเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมว่าแน่นอนแล้วแหละ
มันพุธ ค่ะ
บลูเบิร์กก็บอก 100% ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยภายในวันพุธเนี่ยนะครับ
ค่ะ
0.25% นะฮะก็ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ ข่าวออกแล้วก็จบข่าวจบความกดดันก็น่าจะมี
ค่ะ
rebound นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมี rebound แต่ว่าวันจันทร์อังคารก่อนวันพุธเราจะ
ค่ะ พรุ่งนี้ปะ
พรุ่งนี้เริ่มประชุมนะครับน่าคืนวันพุธแล้วก็เช้าวันพฤหัสเนี่ยผมว่าน่าจะมี
อังคาร
rebound ละ แต่ประเด็นคือจันทร์อังคารพุธเนี่ย จะลงไปถึงเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มวันนี้ก็เห็น low แล้วนะครับ
โลอะไรอ่ะ
ของเซ็ต
เดี๋ยวไปดูกราฟพี่ต้องหน่อยดิ
จริงๆหุ้นหลายตัว low <laughs> หมดเลยอ่ะGL เอยนะครับ CBG เอยอย่างเงี้ยหุ้นพวกหุ้นแบบที่แบบปีที่แล้วเก่งๆนะครับ
สวย อ๋อฮะ
ตอนนี้โหดมากนะครับ อย่างวันนี้โลเมื่อเช้านี้นะครับก็1531
ค่ะ
เมื่อวานปิดวันศุกร์1539นะครับ ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันอ่ะของพี่ต้องก็ดับด้วย
เดินเดินไปเดินมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะก็ว่ายน้ำมากันโอ้ย
อ๋อ ไม่เข้าไม่เข้า
ปลาพยูนปลาวาน
อันนี้
ปลาวานอยู่ข้างดูปลาวานให้พี่หน่อยสิปลาวานตัวใหญ่
มาละมาละภาพ เมื่อกี้ติดแล้วเมื่อกี้ติดแล้ว
เอาเปิดปลาวานติดแล้ว มีสองตัวว่ายอยู่ข้างหน้าเราปลาพยูนกับปลาวาน
แต่ โอ้โหเขาอุตส่าห์มาช่วยเซ็ตกราฟพี่ม่อน
เอ้ย
ว่าเขาอีก
โอ้ยเจอทีมงานพี่ยักษ์ใหญ่ในท้องทะเลเลย
ยักษ์ใหญ่จริงนะครับพี่ม่อนก็เข้าใจหาออฟฟิศนะเดินขึ้นเหนื่อยมาก
เต็มล้น นี่คุณ ออฟฟิศพี่ม่อนนะมีทั้งบันไดเลื่อน
เอามีโอ้บันไดเลื่อนอยู่หลังสุดเลยครับ
ข้างหน้านี่ไงตายแล้ว
เอามีเหรอมีข้าง
อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม
เอาเหรอผมคิดว่าต้องเดินไปขึ้นบันไดเลื่อนกิโลนึง
นี่วันหลังดูอะไรให้รอบคอบก่อนนะแล้วคอยตัดสินใจ มีบันไดเลื่อนกับมีลิฟต์พี่อยู่ชั้น2นะฮะ
ครับ
ก็พี่เอสกรภัทรเขาก็แอบมาถ่ายรูปบ้านก็อยู่แถวนี้เนี่ยบ้านอยู่แถวนี้
เอามาแล้วนะครับ บ้านใกล้บ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียง
บ้านไกลกัน อ่ะมาต่องานเราต่อ
<laughs> โอเค
มัวแต่ขึ้นบันไดหาทางลงไม่ได้อ่ะ
ครับก็ วันนี้ก็ยังหา low นะครับ
เออ
ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะหา
ค่ะ
low อีกนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมี short ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับ
อืม
ดีดเป็นแท่งเขียวเพราะว่าวันนี้พอไป low ปุ๊บนะครับ
มันจะเด้ง
แล้วเด้งทีนี้ถ้าวันนี้เด้งเป็นแท่งเขียวสมมุติไป1540อะไรเงี้ยมันจะกลายเป็น hammer ทันทีไงฮะ
hammer หมายถึงเครื่อง
เนี่ยครับเนี่ย
มันจะตีกลับไปปะ
ตีกลับไปนะครับแล้วก็
ถ้างั้นพี่ปิดก่อนไหมที่ short มาตอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้อย่าพึ่งเลยครับรอแบบสบายๆดีกว่าเพราะว่ามันเจอ
อ๋อ โอเค
low แล้วไงครับก็ไปดูเย็นนี้ดีกว่านะครับว่า ถ้ามันดีดมาปิด1540อย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็ปิด
อืมอืม
short ที่เรา short มา
อืมอืมใช่ใช่
แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้ว2สัปดาห์ที่ผ่านมา short มันก็ไม่ค่อยลงนะครับไอตัว
ใช่โอ้โหแบบ
future
ทรมานใจมากเลย
ผมก็ทรมาน
<laughs> โอ้ตายกูตายแน่
คือ short ไว้เพื่อปกป้องพอร์ตนะฮะ
อ่า ไม่ไม่ไม่ปกป้องเอาตังค์นี่แหละ
<laughs> คือก็กะเอาตังค์จาก future short เนี่ย
อ่า
มาคืนพอร์ตไง
แหมพูดจาภาษาดอกไม้
อะไรแต่ว่า
ปกป้องพอร์ต
ไอตัวหุ้นที่ถือก็ลงเอาลงเอานะฮะไอตัว future ก็ไม่ยอมลง
ค่ะ อืมอืม
<laughs> นะครับ คือไอตัว
เคืองคือไอตัวกะจะให้ลงมันไม่ลงไอตัวที่กะถือแม่งลงอะไรเงี้ยเออเข้าใจเข้าใจค่ะ
เครื่อง ไม่ลง ลงนะครับ คือแบบ คือก็เซ็งกันไปนะครับแต่ว่า
เออชีวิตนักลงทุนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่มันไม่
มันไม่ได้ดั่งใจเลย
ได้ดังใจนะครับ
อืม
ก็ มันไม่ลงเนี่ยเพราะว่าตัวใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปตทปตทสผปูนใหญ่นะครับ
อืมใช่ใช่ ปูนใหญ่ Advance
แอดวานซ์นะครับแบงก์ใหญ่อย่างเงี้ยดันตลาดหมดเลยนะครับแต่ว่า
อืมอืม
น้ำมัน
อืม
สัปดาห์ที่แล้วพี่ม่อนลง 6% เนี่ย
ค่ะ
แต่ตัวใหญ่ก็ยังยืนนะยังฝืนนะผมว่าตัวใหญ่เขาฝืนเกินไปนะครับเท่าที่ผมมองเนี่ยผมว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
ฝรั่งขายอยู่แล้วนะครับ
อ่าเห็นยอดสุทธิขายอยู่
แต่คนที่สวนซื้อเนี่ยก็กองทุน
ของทุนกับโบรกมั้ง
มันก็ซ้ำรอยเหมือนเดิมอะครับพี่ม่อนจำปี 2015 ได้ไหม
ไม่เคยจำอ่ะ
ไม่เคยจำเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิ
ใครจะไปจำได้ว่างานมัน 171อย่างอ่ะ
ดกราฟให้ดู โอเคเดี๋ยวเปิดกราฟให้ดูครับ
อืม
ปี 2015 นะครับตอนเริ่มลงอ่ะ
ค่ะเหตุการณ์ตอนนั้น
เหตุการณ์เป็นแบบนี้เลยครับเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เลยครับตรงยอดดอยตรงนี้
เล่าให้เหตุการณ์ให้ฟัง ค่ะ
pattern ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
เป็น rising แท่งเขียวๆตรงนี้แท่งนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็มี ตี method คือจริงๆ
Falling Rising
เป็น rising ก่อน
ค่ะค่ะ
ไอ้ rising ตี method เนี่ยมันเป็น bullish pattern นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้ามันหลุดแท่งเขียวตรงนี้ครับจุดล่างของแท่งเขียวตรงนี้ เนี่ยครับพี่ม่อนพอหลุดลงมาตรงนี้หลุด
ค่ะค่ะ
low ไป
เออ
คือมันรับไม่อยู่
ค่ะ
โอ้เมาลื่นมาก
อืมอืมเมาแรง
เมาแรงมากโอเคตรงเนี้ยครับพอหลุดนะ
อืม
โอ้ไหลลงทั้งปีครับ
โอ้โหใช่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 
เห็นไหมครับ เนี่ยครับไอ้ตอนไม่หลุดหรือตอนหลุดแบบปริมๆนะครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนกันก็คือพวกตัวใหญ่ๆที่กองทุนถือเนี่ยมันยื้อไง
อ๋อ
คือกองทุนไม่ขายไงครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากองทุนซื้อมาเยอะมาก
เออเออ
แล้วหุ้นเต็มพอร์ต
ฮะ
กองทุนเนี่ยเขามีนโยบายอยู่แล้วเขาไม่ขายหุ้นง่ายๆอยู่แล้วถ้าไม่แย่จริงนะครับ
เออ ค่ะค่ะอืมอืมอืม
ดังนั้นพอฝรั่งขาย
ลงทุนยาว
พอฝรั่งขายรายย่อยขายคนอื่นขายกองทุนรับ
ค่ะ
แล้วกองทุนรับตัวใหญ่ แล้วตัวใหญ่มันพยุงตลาดงั้นตอนลงแรกๆอ่ะมันจะแบบอึดอัดอึดอัดอึดอัด
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่เมื่อไหร่ที่แบบกองทุนแบบโอ้โหไม่ไหวละ
เออ
รับไม่อยู่ละคือแบบโอ้โหแรงขายมาเยอะเหลือเกิน
เออ เออ
ปล่อยไปแล้วกัน ก็ทิ้งเนี่ยครับ
อืมอืมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเหมือนไอ้ตัวที่ลงมาเลยนะ
พี่ม่อนลองดูนะครับ
เออเออที่พี่ดู
pattern นี้นะ pattern นี้นะ rising rising นะครับแล้วก็มีตี
อ่ารูปแบบ อืม
method อาจจะ 3-4 แท่งตรงนี้แต่ถ้าหลุดคือ
เออ
clear rising ตีตรงนี้นะครับซึ่งเป็น bullish pattern
อืม อ่าฮะ
นะครับมันก็เหมือนไอ้ rising ตรงเนี้ยเหมือนลากมาปล่อยดอยอะ
อ่า
ลากขึ้นมาสูงๆแล้วลากแบบแท่งเขียวๆยาวๆแต่ว่าพอย่อมาปุ๊บไอ้ตอนย่อนะครับ
เออ เออ
ไอ้คนซื้อนักลงทุนก็คิดว่าย่อเพื่อขึ้นต่
ค่ะ
อย่อก็รับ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 แต่พอหลุดปุ๊บ
อืม ค่ะ
หลุดแล้วไหลยาวเลยนะครับ
อืมหลุดแล้วก็เด้งมีเด้งนะพี่เห็นนะเออเออเออมีเด้งมีเด้ง
มีเด้งมากเห็นไหมไอ้แท่งเห็นนะครับสู้
อืมอืมอืม
เนี่ยตรงเนี้ยสู้อันนี้สู้กองทุนสู้ตรงนี้ก็สู้กองทุนสู้สู้ 3แท่งเลยแต่แดงนะครับ
อืม ปัก ปักอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลากอีก
แต่แดงนะ แต่พอแบบมีสู้แล้วมา test ตรงเนี้ยนะครับแต่สุดท้ายแพ้ยอมแล้วก็ไหลลงทั้งปี
ค่ะ อืม อ่า
มาดูปีนี้นะครับ
มันจะผ่านยอดเดิมไหมเนี่ยไปถึงยอดเดิมซะหน่อยดิผ่าน650อ่ะแล้วค่อยย่อลงมา
คือไม่ถึงแล้วครับพี่ม่อน
เฮ้ยถึงเหอะไอ้ที่ต้องไปพูดมันถึงนะ
ไม่ ถึงแล้วตอนนี้
<laughs> รอบนี้ไม่ถึง
ดูเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
rising พี่ม่อนอันเดิมเนี่ย
เหมือนกันนะภาพมันคล้ายกันเทคนิคเนาะ
อันเดิมเนี่ย ใช่
คุณผู้ชมลองเรียนรู้ว่าเหตุการณ์ของตลาดหุ้นไทยต่อจากนี้จะเป็นยังไง
rising ครับ rising
อ่า
ตี method แล้วหลุดเห็นไหมครับหลุดยื้อเนี่ย
อืม ปัก อืมปัก
ครับเห็นไหมวันนี้
ยื้อเยอะ
มียื้อนิดหน่อยเส้นค่าเฉลี่ยพอรับได้นะครับแต่ว่าเส้นที่น่าจะรับต่อไปก็คือเส้นนี้ครับ
ค่ะ อ่า 1,480
1,480 แถวนี้นะครับ
อ๋อ
คือให้ระวังเลยนะครับแบบเนี้ย
ตามเส้นเลยนะ 1,480 1,420 1,360โอ้โห
หัก <laughs> นั่นแหละครับ
อ่านง่ายค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับเห็นไหมเราเส้นเนี้ยเส้นไอ้เส้นสีม่วงๆตรงนี้ครับ
อ่า
มันศักดิ์สิทธิ์ตรงที่มันเคยรับอยู่ตอนเดือนตุลา
โอ้ใช่ใช่ใช่ตอนเหตุการณ์ตุลานะ
เนี่ยครับตรงเนี้ย มันรับอยู่นะครับมันศักดิ์สิทธิ์ใช่แต่ถ้าวันถ้ารอบนี้ศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับ
แล้วก็เด้งขึ้นไปฟุ๊บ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  ค่ะ
ก็
1,400
1,380อะครับ
1,380
เนี่ย
อันใหญ่โตมโหระทึก
1,380เส้น 250
ก่อนที่มันจะขึ้นมา อ่า
เนี่ยครับ
average 250 1,379
ใช่เนี่ยแหละครับคือมันหักหัวลงเส้นค่าเฉลี่ยเริ่มตัดลงแล้วครับแล้วก็
เออ เอ๊ะทำไมมั่นใจจะเป็นอย่างนั้นได้นะ
ผมไม่ได้มั่นใจนะ
เออเออ
<laughs> ถ้าผมมั่นใจจริงพอร์ตหุ้นผมเคลียร์หมดแล้วอะ <laughs> นี่คือพอร์ตหุ้นยังเต็มพอร์ตเลยนะครับแต่ว่า
โอ เค
ผมใช้วิธี short hedge พอร์ตไง
เออค่ะ
แต่ short index มันโดนยื้อไงมันโดนกองทุนแบบยื้อไม่ให้ลง
ค่ะค่ะ
ไอ้ฝรั่งก็ขาย
เออ
ฝรั่งขายตั้งแต่
ดูว่าใครจะสู้ใครชนะ
ใช่ยังไงกองทุนก็ต้องซื้ออยู่แล้วครับเพราะว่า position เขาเยอะมาก
อืม อ
ส่วนฝรั่งครับ
ืม
ฝรั่งเขาขายได้ทุกราคาเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยรอบนี้นะครับตั้งแต่ 1,200 ขึ้นมา 1,600 เนี่ยต้นเฉลี่ยของฝรั่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,350 ถึง 1,400 งั้นถ้าดัชนีอยู่แถว
อืม
1,500 แถวนี้นะครับมากกว่า 1,000เนี่ยเกิน
ค่ะ
1,500 ไปอ่ะเขาขายโดยไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ งั้นเขาขายลงมาได้ตลอดนะครับพี่ม่อน
อืม
ก็ระวังนะครับเพราะฝรั่งเนี่ยถล่มขายอยู่แล้วเพราะว่าเดือนมีนานะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันนี้นะครับแค่10กว่าวันเนี่ยฝรั่งถล่มขายมา 9,300 ล้านแล้ว
อืม
ครับแล้วก็ future ตั้งแต่ต้นปีนะครับมกรากุมภามาถึงมีนาเนี่ย ฝรั่งลด future ไป 70,000 สัญญาพี่ม่อน
อ๋อ70,000 แล้วนะฮะ
short ไป 70,000อ่ะ
ค่ะค่ะจากถือ long position มาแสนสัญญา
ถือ long ใช่เป็นแสนตอนนี้ก็
อ่า
เหลือ long ประมาณ 80,000 80,000 นิดๆเน็ต
ค่ะ
80,000 นะครับงั้นโอ้โหแบบโหดมากนะครับ
อืม อาการตรงนี้มันจะแสดงผลได้เมื่อไหร่ยังไงไหมที่พูดถึง
จริงๆแสดงแล้วไงครับ
แต่
ว่า
เริ่มออกอาการแล้ว
แต่มีคนรับไงมีคนสู้
อ่า
มีคนสู้มีคนสู้คือมันเป็นแรงซื้อแรงขายกันไอ้คนหนึ่งขายนะครับคนหนึ่งก็ซื้อนะฮะถ้าแรงซื้อชนะมันก็ดันขึ้นไง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้คือแรงขายคือถ้ามันเป็นขาลงอะครับโอ้โหแรงซื้อยังไงก็แพ้ครับ
อืม อืม
ครับขาลงก็อย่างที่บอกไงครับว่า
ค่ะ
ถ้าดูรายวัน แท่งแดง
อืม เอาเมื่อกี้ดูมันเหรอ
ดู week ครับ
อ๋อดู week อันนี้ดู day เนาะ time frame day
เดี๋ยว ดู day นะครับ ดู day เนี่ย จะเห็นชัดเลยนะครับว่า มันเป็น character ขาลงชัดๆเลยเพราะว่าไอ้ตอนที่ลงตั้งแต่ 1,600 เนี่ยลงมาเนี่ย
ค่ะ
มันมีแต่แท่งเทียนแท่งแดงใหญ่ๆยาวๆนะฮะตลอดื
อ ม
เวลาเป็นแท่งเขียวนะแท่งยาวมีแค่1แท่ง2แท่งแค่นั้นตลอดทางนะฮะแท่งเขียวทีละนิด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 ถึงจะมี hammer แต่ก็เคลียร์โดนเคลียร์โดนเคลียร์
เออ อืมอืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับแบบนี้มันคือ character ขาลง character ขาขึ้นครับ มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แท่งเขียว ยาวๆเห็นไหมแท่งเขียวยาวๆแล้วมีแท่งเขียวเยอะๆแท่งแดงเวลาแดงมันก็แดง
อ๋ออ๋ออ๋อ น้อยเอออ๋อถ้าขึ้นนะเออ
น้อยๆนะครับ ใช่งั้นตอนนี้มันเป็น
ถ้าลงแท่งแดงจะเยอะกว่าละ
ใช่มันเป็น character ขาลงแล้วมันจะมี pattern ที่มันเป็น classic pattern ของแท่งเทียนนะครับก็คือ falling three นะครับมาเรื่อยๆเนี่ยครับ
อืม falling tree
ใช่ชุดนี้ก็ falling three นะครับก็คือลงมาแดง
tree หรือตี
แล้วก็ three นั่นแหละ <laughs> three ก็ตีผมเรียก
อุ้ยตายแล้วสับพี่ไม่รู้เรื่องนะพี่ถามแบบ ไม่รู้เรื่องจริงไม่ได้ว่าเออ
falling three three สามอ่ะสามนะครับ falling three method three
tree อ่ะ ค่ะ falling rising
falling falling แล้วก็ลงมา rising ก็ขึ้นไปนะครับแท่ง
อ่า
falling แดงยาวใหญ่ๆ rising แท่งขึ้นเขียวใหญ่ๆ
ค่ะค่ะ อืม อ่ะ นั่นก็เป็นการเล่าเหตุการณ์ของตลาดนะที่อัปเดตให้กับนักลง่ทุนได้เห็นเหตุการณ์กันนะนักลงทุนนะคะว่ากลยุทธ์ต่อไปถ้าที่คุณธวัชชัยให้ไว้ตรงนี้ก็ต้องปรับกลยุทธ์เอาเนาะ
ใช ครับ ครับ ใช่ก็ลดพอร์ตครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันพฤหั
จะได้รู้ทาง
สน่าจะมีเด้งมาเนี่ยก็ทยอยหน่อยครับถือเงินสด
ถ้ามันได้ไป1,600ล่ะ
ถ้าเด้งโอ้ไม่ต้องไปรอ 1,600 ครับเด้งไปแค่ 1,550
อืมแค่นั้นก่อน
แค่นั้นก่อนถ้ายืนได้
ฮะ
ไม่ short ละ
โอเค
แล้วก็อาจจะมาดูว่าซื้อหุ้นตัวไหนดีแต่ว่าถ้าเดือนนี้นะครับทั้งเดือนยืน 1,550 ไม่ได้
ทั้งเดือน
ทั้งเดือนจบแล้วครับ
อ่านะนักลงทุนอ่ะ
จบจริงๆนะครับก็อาจจะมียื้อตอน ปลายไปปะช่วงเดือนเมษานะครับก็
อืม
น่าจะประกาศงบแบงก์ละนะครับอัน
ค่ะ
เหลือความหวังสุดท้ายนะครับ
อืม
ว่างบแบงก์ดีไหมถ้าดีก็อาจจะขึ้นได้นะครับแต่ถ้า
ค่ะ เออ
งบแบงก์ไม่ดีนะครับก็จบละ
ค่ะ อืม อ่ะได้ค่ะทีนี้มีคนถามหุ้น
ครับ ว่า
ณบีแลนด์ต้องณบีแลนด์
บีแลนนะครับ
ค่ะ
บีแลนก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมยังถือในพอร์ตนะ
อ่าซื้อได้ยังซื้อได้แล้วเลิกละ
ไม่เลิกครับเพราะยังถือเต็มพอร์ตเลย
อื
<laughs> ไอ้ช่วงที่ลงมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ม มันเป็น falling หรือยังเนี่ยแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียว
จริงๆมันเป็น falling มันเป็น
เออ
ดู week ดู week นะครับดู
เออ
week หยุดซื้อก่อนนะครับ
โอ้โหถล่มทลายมาขนาดนั้น
ใช่ทีนี้
แรงขายพี่เห็น
ใช่แรงขายนะครับหยุดซื้อดูสัปดาห์นี้ก่อนนะครับถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับลงไปแถวบาท70นะครับถึงบาท68เนี่ย
อืม
ซื้อได้โดยไม่ต้องคิดมากเลยครับแต่ถ้าสัปดาห์นี้ไม่ลงนะครับ
อืม
ก็แสดงว่าไม่ลงแล้ว
อืม
ที่เป็นแท่งอันนี้ผมเฉลยให้นักลงทุนหน่อยแล้วกันนะครับว่า
อ่าเชิญค่ะ
คือก็พูดตรงไปตรงมานะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่มันลงเยอะๆนะครับ
เออเออ
แล้วก็หลุดโลเนี่ยบาท 70หลุดบาท80อ่ะ
เท่าไหร่ อ๋อใช่ต้องเคยบอกพี่ไหม
หลุดบาท80 ที่
block trade ต้องออกมา
ต้องออกครับทีนี้ block trade เนี่ยผมนั่งนับ volume นะทั้ง volume
อืมอืม
ทางของผมทางเอเชียเวลของคนอื่นเนี่ย
ค่ะทั้งตลาด
ทั้งตลาดเนี่ยมันมีประมาณ 200,000 สัญญา
เท่ากับคูณเท่าไหร่
ทีนี้ 200,000 สัญญาก็
1,000
200 ล้านหุ้น
อ๋อ อ๋อ
200,000 สัญญาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เอเชียเวลเนี่ยประมาณ100,000 สัญญา
อ๋อครึ่งตลาดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs> ก็
เจ้าอยู่นี่เอง <laughs> block trade
มันไม่ใช่เจ้าครับก็ คือ กลุ่มคนที่เล่น block trade แล้วก็
อ่า ค่ะ
ถึงจุด 1.8 เนี่ยหลุดต้อง stop loss
ค่ะ
นะครับดังนั้นพอจุดหลุดจุดแนวรับอ่ะ 1.8 มันหลุดนะครับ
อืม
กลุ่มที่อยู่ทางเอเชียเวลเนี่ยก็ต้องทำตามวินัย
อ่า
พอทำตามวินัยลองนึกภาพ100 ล้านหุ้นน่ะเทขายลงมาทั้งสัปดาห์ที่แล้วอะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันก็จะเป็นแรงขายออกมาแต่ว่ามันไม่ใช่แรงขายที่ มันเหมือนแรงขายนักเก็งกำไรที่ขายออกมาเพื่อ
อืมอืม เป็นนักเทรดส่วนใหญ่
หนี นักเทรดหนีจุด stop loss เฉยๆถึงจุด stop loss
ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของ
ใช่ไม่ใช่เจ้าของงั้นมันเลยเป็นแรงขายแบบชั่วคราวนะครับมันไม่ใช่แรงขายจริงจังว่ามีข่าวอะไรอะไรไม่ใช่นะครับดังนั้นที่ผมบอกนะฮะว่า
ค่ะ อืม อืม
แรงขายแบบนี้ พออ่านเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับงั้นมันไม่ใช่ลงเพราะพื้นฐานแล้วนะครับงั้น
อืม อืมเก่งกำไร
ใช่เก็งกำไรงั้นภายในสัปดาห์นี้นะครับถ้าดูแล้วไม่มีโลนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามีโลก็ไปดูแถวบาท70เพื่อรับนะครับ
อืม
แต่ถ้าแถวนี้ไม่มีโลแล้วนะครับ รับเข้ามาเถอะครับนะครับเพราะว่าพื้นฐานยังเหมือนเดิมสตอรี่ยังเหมือนเดิมนะครับ
มีคนแนะนำขายไปเถอะ
ก็โอ้โหขายก็เรารู้เหตุผลที่ขายที่ลงมาแล้วอะเราจะขายทำไมอะครับ
อืม อืม
งั้นไม่ควรขายอะครับเพราะว่า
เขาไม่เอามั้งเขาไม่เอาหุ้นบีแลนด์อะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปเอาหุ้นตัวอื่นแล้วแต่ แต่ผมยังเชียร์หุ้นบีแลนด์นะครับก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
นะครับแต่ผมยังเชียร์หุ้นบีแลนด์นะครับก็
ตามได้เยอะ เออ
เล่นยาวๆเล่นยาวๆลงทุนยาวๆลงทุนยาวๆครับ
ค่ะเล่นไปเล่นมาเนาะเออตาม ขึ้นลงเพราะว่ามันก็มีจังหวะของมัน
คือ ใช่ลงมามันถูกมันก็ต้องซื้อครับคือมันโซนซื้อของผมนะครับต่ำกว่าบาท90ซื้อทุกราคา
แล้วโซนขายล่ะ
โซนขาย3 บาท up
เมื่อไหร่
<laughs> 3 ปี 3 เด้ง
เอ้ย ให้เห็นหน้าพี่ต้องหน่อยปลาวาฬ
3 ปี 3เด้ง
ปลาโลมา เรียกน้อง
<laughs> 3 ปี 3 เด้งนะฮะยังคอนเซปต์เดิม
เออ เนี่ยกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยจริงหรือไม่จริงไม่รู้
กินกาแฟพี่ม่อน
ดึงออกมา
ไม่ได้กลืนน้ำลาย
ติดคอติดคอ
<laughs> ติดคอ
คุณผู้ชม
ยังเชียร์เหมือนเดิมครับเชียร์เหมือนเดิมนะฮะ
อ่ะ ก็กะว่า3 บาทแต่ว่ามีเทรดเก็งกำไรด้วยใช่ไหมตอนที่ว่า block trade
ก็ตอนนี้ผมหยุดละ
ก็เล่นเก็งกำไร
เพราะว่าผมมองตลาดลงผมคืออย่างเงี้ยผมเคลียร์พวกอะไรที่เป็น leverage ให้หมดเลย
ค่ะ
margin ก็เคลียร์นะครับ
เออ
block trade ก็เคลียร์นะครับสัปดาห์ที่แล้วเคลียร์หนักไปหน่อย
อืมอืม
นะครับมันก็เลยกด พอหลุดบาท80ปุ๊บมันก็ขายขายขายพร้อมกันนะครับก็
กดหุ้น อ่า อ่า
มันก็เลยลงมาเยอะแบบนี้นะครับ
แล้วทีทีกรนะตอนของต้องอืม
ทิติกรนะครับ จริงที่ทิติกรนะครับจริงเป็นหุ้นที่อาพับจริงๆนะฮะคือกลุ่ม
อืมอืม อืม
leasing อ่ะจริงทิติกรไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะครับ
อืม จ้ะ
ไปโดนแบบโดนลูกหลงของ GL
GL
GL โอ้พากันไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
คือ
เออเมืองไทยลิสซิ่ง
ไม่ได้เหมือนกันเลย business model ก็ไม่เหมือนครับคือทิติกรเป็นคนไทย
ช่วยไม่ได้ อยู่ในตลาดเดียวเอ้ยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
<laughs> กลุ่มเดียวกัน
เน่าเหมือนกัน
แล้วแบบโอ้โห
กลิ่นมันแรง
ปันผลก็มีนะครับพอปันผลเสร็จนะครับ
อยู่ในคอก
ลงรั่วหลุดแบบนี้นะครับลงมาแบบนี้ที่จุดแถวเดิมมา11
อืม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 
บาทนะครับบิ้วกันตั้งนาน
เออ
เวลาบิ้วบิ้วกันเป็นเดือนนะแต่เวลาลงนะครับ
<laughs> เอาตัวรอดไปก่อนอืมมาลงวันเดียว
ลงวันเดียวฮะ
อืม
ก็อย่างเงี้ยเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะครับว่าอย่างกรณีของ
ค่ะ
GL เนี่ยมันคือเงินญี่ปุ่นนะครับที่ทำ
ค่ะ
carry trade เข้ามาแล้วก็
ดูหน้าพี่ต้องการันตีก่อนแล้วอ่ะ
มา
confirm เรื่องราว
อย่าง GL นะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมามันคือเงิน
อ่ะ ค่ะ
carry trade คือกู้เงินญี่ปุ่นมาแล้วก็มาเพิ่มทุนใน GL ผ่าน warrant นะครับผู้ถือหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็อัดเงินเข้ามาพออัดเงินเข้ามานะครับงั้นเขาก็มีแรงจูงใจที่จะทำราคาหุ้นโดยการปั่นกำไรของบริษัทนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นักเล่นหุ้นเนี่ยเขาชอบ earning โดยเฉพาะ earning growth นะครับนั้น
เออสร้างงบสร้างงบอืม
GL ใช่พอผู้ถือหุ้นที่เป็นญี่ปุ่นนะครับได้ต้นทุนถูกนะฮะ
ค่ะ
เอามาอัดเงินเข้าไป GL GL มีเงินปล่อยกู้ใหญ่เลย
อ่า
แล้วมันเป็นเงินกู้
growth เลยธุรกิจ growth เลยขยายเลย
ใช่ มันเป็นกู้แทบไม่มีดอกเบี้ยเพราะเพิ่มทุนไง
อ่า
นะครับงั้นพอปล่อยกู้เยอะๆนะครับ earning ก็มานะที่ earning มาในเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่พอมันยัง
อืม จริงไม่จริงอ่า
growth มัน growth ไม่พอไปปล่อยกู้มอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย
กัมพูชา
มันก็ต้องไปสู้กับ TK นะครับซึ่ง TK ก็เป็นเจ้าใหญ่
อืม เจ้าใหญ่
ที่ GL ก็เลยไปกัมพูชาที่ไปกัมพูชาเนี่ย
สร้าง story
ใช่สร้าง story ที่ไปกัมพูชาเขาไม่ได้ไปแบบธรรมดา
ค่ะ
ก็ไปผ่านบริษัทลูกโดยปล่อยกู้ไปที่สิงคโปร์กับไซปรัส
อืมอืม รัฐเออ
ไม่รู้ไปปล่อยกู้อะไรไกลขนาดนั้นแล้วซึ่งอ้อมไปกัมพูชานะครับโดยวิธีปล่อยกู้เขามันเขาบอกว่าปล่อยกู้
ค่ะ ค่ะ
SME คือปล่อยกู้ให้บริษัทลูกนะครับแล้วก็ให้บริษัทลูกเนี่ยปล่อยกู้อีกทีไปที่
ค่ะ
dealer
อืม
ที่กัมพูชา
ที่กัมพูชา
นะครับก็ GL ก็ได้ปล่อยกู้ SME คือ ก้อนใหญ่
ขออีก3 นาทีอ่ะ
อ่ะ
มัน
ได้ดอกเบี้ยสูงนะครับเป็น 10%เลยแทนที่จะไปปล่อยกู้รายย่อย
เออ เออ เออได้ดอกได้ดอก
นะครับได้ดอกเบี้ย ได้ดอกทีละนิดทีละนิด
ตั้ง 10 ปล่อยเมืองไทยได้7อ่ะ
ไปปล่อยแบบบริษัทลูกไปเลยได้10ได้ realize กำไรเห็นเห็นเลยโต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 นะครับซึ่งไอ้บริษัท
รายได้เห็น ตั้งงบ
dealer เนี่ยมันไปปล่อยกู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตั้งหลอกๆมา
นะครับ ก็สุดท้าย
ค่ะ
บริษัทลูกนะครับไปซื้อหุ้น
ค่ะโอ
แม่หุ้น GL กลับมาซื้อเอาเงินกู้นะครับ
้ มาซื้อหุ้น
มาซื้อหุ้นนะครับแล้วก็เอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ก้อนใหม่
อืม
อย่างเงี้ยก็หมุนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอย่างนี้ตลาดคุมไม่ได้เหรอจ๊ะกลตไทย
ก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็ทำกันมาเป็นปี
โอ้แล้วหลุด
อืม
แต่เผอิญมันมีข่าวด้วยวันนี้ถามว่าทำไมตกก็เรื่องจากญี่ปุ่นว่ากลตญี่ปุ่น
ครับ อืม
จับ พวกผู้ถือหุ้น GL ปรับ
ครับอืม
หลายพันล้านละ
ครับอืม
นะ
ก็
มันสร้างนวัตกรรมทางการเงิน
ใช่ก็เกมอะครับมันเป็นเกม จริงๆใช่
ไม่ต้องหาคำตอบค่ะและไม่ต้องถามด้วย
อืม
<laughs> รู้อยู่แล้วใช่ไหมที่บอก
ก็พอปั่น earning มันก็มานะครับแล้วราคามันก็ถูกดันขึ้นดันขึ้นครับมีทั้งดีทั้งนั้น
สร้างเงิน สร้างของไม่จริงเกิดขึ้น ถ้าเรามัวแต่ไปหาคำตอบเพื่อจะเล่นกับเขาก็ตายอีกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องแบบไม่ดีถอยมันไปดีตาย
ใช่แล้ว IGL พอลงนะครับ TK ไม่ได้เกี่ยวไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยครับคือกำลังจะไปกัมพูชา
อืม ค่ะเออ เออเออ ค่ะ
นะครับกำลังขยายสาขาที่กัมพูชานะครับก็มาโดนลูกหลงกับเขานะครับดังนั้นแต่
อืมอืมอืม อืมอืม
TK นะครับเป็นตระกูลพรประภานะครับผู้บริหารไทย
อืม
นะครับซึ่งเขา
อืม
conservative มากนะครับ
ค่ะอ่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับดังนั้น ผมมองว่า TK นะครับ
เออไป
รอต่ำๆนะครับน่าจะเป็นโอกาสซื้อมากกว่านะครับเพราะว่ามันลงแบบไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเขาไม่ได้โดนด้วยนะครับ
อืม จ้ะ ค่ะอ่ะ ได้ได้
นะครับ
ต้องเดี๋ยวคุณเล่าต่อ
ครับ
ช่วงที่ FM 97 ให้กับนักลงทุนฟังต่อ
ครับโอเค
นะฮะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามช่วงวันจันทร์จริงแล้วคุณต้องมาแต่เร็วแต่เผอิญวันนี้มัวแต่หาทางขึ้นบันไดไม่ถูก <laughs> บันไดเลื่อนมีแต่ไปเดินขึ้นมาให้มันเหนื่อยนะฮะอ่ะก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกับคุณชวัชชัยต่อในช่วง FM 97 นะช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ